พี่ไม้
อะไรวะ
วอนมากไอ้แสบ
วอนอะไร
ต้องการคิวต้องการร่างกายแบบอยากปะทะมาก
ต้องร่างกายอยากปะทะ
แต่ว่า ปืนนี่แบบยังไม่พร้อมเลย
ยังไม่พร้อมอันนี้แมปคาริวูดนี่ มัน
ฮอลลีวูด
มี
คือ
ตรงนี้มีปืน
ใกล้ๆฮอลลีวูด
ใกล้ๆฮอลลีวูด ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีปืนหรือเปล่า ตอนนี้ทั้งตัวให้ดูกูด้วยกูมีแต่ขนหมอยกับไม้เบสบอลเหี้ย
ดูดิ มันเป็นตัวมันเป็นอย่างนี้เลย เปิด night vision แบบ มันมืดเลยมันก็โอเคมันก็กำลังสว่างนะแถวบ้านผมนี่โพลเพล
เฮ้ยมันกำลังเห็นอยู่ บรรยากาศกำลัง ดวงดาว
เฮ้ยรถนี่มา
ไหนวะ
นั่นข้างหน้าน่ะเห็นไหม
นอกจากรถแล้วกูเห็นกำแพงอะไรสักอย่าง3อันด้วย
นั่นนี่ผมยิงเลยยิงรถเลยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยแล้วมึงไอ้นี่รถทำไมล่ะ
เฮ้ย เอารถไปอีกเมืองดีกว่าเมืองนี้แม่งไม่น่านั้น
เอารถเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวนี้รถอะไรวะ
เอารถ
หนึ่งสองสาม
ไม่
หยุดอย่านี่
ไม่นับเลย
ไปไหนวะเอายิงกันหมดแล้วเหรอเอาชิบหายไม่ได้ยิงเลย ไอ้
ของเยอะของเยอะดู
บอลแม่งนะ
พวกเรา ดู
อย่าเอาหมอยกูไป
กูขอหมด
เอาหมอยหายไปแล้ว
เอาหมอยหายเฉยเลย
แผ่นอลูมิเนียมกู
แผ่นอลูมิเนียม มึงเก็บมาทำไมแผ่นอลูมิเนียม
โอ้คนโง่นี่มันโง่จริงๆนะพวกเรา
เพื่อความสะใจขับรถทับแม่งอีกทีนึงเอาเหี้ยขับผิด
เออ
เอาแม่งรอแม่ง
มี
เหยียบเหยียบบดบดบด
เหยียบศพด้วย
บดบด
มันหยามมากมันหยามเกินไป
ยามเกินไป
มันห
บด
ยิงเอาปืนมันมายิงศพพวกมัน
ยามมาก
มีสองมาด้วย
โอ้โห
คน
เอาขอให้ระเบิดใส่พวกมึง
เผามันเลย
โอ้โหนี่แม่งชาพนักกิจ
เผาทั้งเป็นเผาทั้งเป็น
ธรรมาบุษลาธรรมา
พร้อมเลยอะไรจะใจดีขนาดนี้
เผา
ขอเชิญเทพ
กูขอให้พวกมึงระเบิด
ชา
เทวดา
ตัวตาย
พนักกิจพร้อม
พระน้องไก่ไปสวรรค์
กูมองแล้วไม่เห็นเลยชิบหาย
ขอให้พวกท่านไปสู่สุคติโอ้โห
มาเลย
Yes mother
หัวร้อนไหม ดูแม่งเมื่อกี้เห็นไหมมันทำอะไรเห็นไหมฮะนี่
ทำไม มันฆ่าเราไง
อะไรวะฮะ
เอ้ยโอ้โหรุนแรงมากปืนกู
โอ้โห โหหัวร้อนมากเลยโอ้โหนี่เป็นลาวาเลยฮะมันลุกไหม้เลยมันลุกไหม้ในอเวจีเหมือนเสื้อพี่เลยเนี่ยฮะ
กูพยายามจะยิงรัวแต่มันรัวได้แค่นี้ไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวเราจะอ้อมหลังมาแก้แค้นกันพี่
ไป อันนี้คือเราอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ ใช่เราอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้ว
มึงพยายามยิงแล้วไม่อยากให้มัน reload เลยไอ้เหี้ยทิ้งเต็มเลย
ช่างมันแล้วกัน
ยิงแล้ว
ไงตอนนี้นี่เต็มยุทโธปกรณ์นี่เต็ม
อยู่เธอโอ้เต็มเลย
บอกเลย ไปรบซีเรียเลยเนี่ยตัวในตอนนี้เนี่ย
โอ้โหตัวมึงนี่เต็มแล้วทำไมตัวกูมีปืนตะปูอันเดียวเนี่ยน่ารักมุ้งมิ้ง
มันโลโซอยู่ไหม
นี่คือมาแก้แค้นไง
เดี๋ยวโดนกูบอกเลยที่กูเจอหน้านี้นะกูจะเลียตั้งแต่ safe zone มาเลย
โอ้โหเลียไก่ลิ้นหรืออะไรเนี่ย มึงเลียงกันเลยเหรอ
พี่เดี๋ยวผมว่าแม่งต้องมันต้องซุ่มมันอยู่ข้างบนแน่เชื่อผมปะ
ไหนวะ
พวกนี้มีที่ซุ่มเดิมๆเว้ยนูบ
คือมันจะรอมันจะดักรอเราข้างหน้าไงเราอ้อมหลังมั้ง
อ้อมหลังอ้อมหลังมัน
ไอสัตว์เราอ้อมยังไงวะหลังอยู่ตรงไหน
หลังอยู่ตรงไหนวะ นี่บอกว่าเข้าประตูนี่เข้านี่มา
ไหนวะประตูนี่มันกำแพงนี่บอกวะ
ไป
มึงผิดบ้านแล้ว
ไปทางไหนกัน
ทางนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็น
ต้องขึ้นอยู่บนความใจเย็นสัตว์ด้านหลังอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่เข้าไปปั๊มมันจะปั๊มไม่ได้ปั๊มได้พอสว่างแล้วกูมึนเลย
แค่เริ่มแม่งก็แพ้เลย
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่ข้างหลัง
มา
เฮ้ย
แม่งแอบอยู่ข้างบนสัตว์พวกนี้ย่องย่องไว้ใจเย็น
แล้วใครมาวาง
ไอ้ไส้
ป้อมปราการวะ
แม่งใช้ขึ้นไงพวกมันใช้ขึ้นไง
อ๋อมันไทยขึ้นเนี่ย
พวกแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
นูบไงพวกนูบไอ้สัตว์แม่ง
ตกด้วยนูบ
อยู่ไหนยิงก่อน
เฮ้ยมึงใจเย็นดิวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเหี้ยชุดธรรมดา
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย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 
เจอป่ะ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เลิกยิงเลยมันชุด ghillie suit
พยายามจะยิง
อยู่ไหนวะ ดูข้างล่างดิ
มันย้ายตัวลกลากเลยหรือเปล่า
ดูข้างล่างเฮ้ยเหี้ยแม่งเก็บของเลยแต่ผมเก็บของ
เฮ้ยมีปืน double barrel
ที่แม่งเข้ายังไงวะ
มันเข้าประตูดิ
เปิ้ลบาเรล
ใช่ double barrel
Can of tuna
เฮ้ยมีกระบอกด้วย กล่อง
ไอ้แม่งมันอยู่ไหนกันวะเหี้ย
น้ำหนักเกินอีกชิบหาย
เมื่อกี้แม่งยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยอยู่ไหนกันหมดวะ
มันไปแล้วมั้ง
พวกเราเตรียมตัว
เฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไอ้สัตว์
เดี๋ยวไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว
ลูกอะไร อ้าวพี่ไม้เดี๋ยว
มึงตาย
กูตายนานแล้วไอ้
ปืนตะปูก็ยังไม่ต้องแดงเด่นเลย
ดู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 
กูตายแล้วไม่ต้องตีซ้ำกูตายแล้ว
นี่กูตั้งโล่เก็บของ
กูขึ้นมาอยู่อาเดส
นี่กูตั้งตู้เก็บของ
ไอ้บูม3 รอบเลย
เฮ้ยอย่าดิ
เอาอะไรมาสู้กับมันตอนนี้
มีอาวุธเทพแล้วเนี่ย
ไหนอาวุธเทพ
แล้วเนี่ย
นี่ดาบคาตานะเหรอ
นี่ยอด airport legendary
เย็ดเท่นี่มันแดริว
กูเรียกถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ airport legendary
ดูพลังทำลาย
ไหน กองแกงมากไอ้สัส
หน้าเว็บแม่งเขาบอกว่าสามารถกำจัดศัตรูด้วยความเงียบ
ด้วยความเงียบ
ความเงียบ
แล้วดาบมาซามูเนะมึงอะ
เนี่ยเหรอ
airport ใช่ไหม
ไม่คาตานะเปล่า
กูนึกว่า airport
เอ้ยมีไหม
ไหนวะ
ลองหมอบดูตรงนี้เห็นไหม
บอกอะไรวะ
กดหมอบกดลุกขึ้นยังไงวะเอากดตัว Z หัวแตกเดี๋ยวหัวแตกเห็นไหม
เฮ้ย
มันยืนท้าทายสัตว์ยืนท้าทายท้าทายเอ้ยทำอะไร มา เฮ้ยพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใจเย็น
ใจเย็น
เอฟเฟลี่ motherfucker เดี๋ยว
เฮ้ยมันยิงมาว่ะ
ขอโทษ เดี๋ยวพวกมึงนั่นมึงเจอสุดยอดอาวุธคิริโตะ
คิริโต
โดน
เทพถั่ว
มาไม่ไกลซื้อหนีมา เฮ้ย
ไปเลยท้าทาย
ไอ้พวกมึงสี่คนน่ะ สี่คนน่ะมึงเจอ
เอาเปล่า
อาวุธสุดเทพของกูแน่
เพื่อนกูมีอาวุธเทพเว้ย
ไม่สะใจไอ้สัตว์ยิงศพมันทิ้ง
เลยคุยต่อบ้าน
คิริโตะ
เฮ้ย
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
พี่ไม้
อะไร
เติมทูแล้วเทพเหรอ
ว่าแม่ง ว่าเหี้ยฝีมือกูนี่แหละไอ้สัตว์
มึงมึงมึง
แทงแทงแทง
มึง
มัน
ซ้ำแทงซ้ำเออ
มึง มึง มึงมึง
ตายแล้วไอ้สัตว์กูตายแล้วขึ้นอยู่
มึง
ตายแล้ว
แต่กู 3 รอบแล้วเนี่ย
มึงตายยัง เย็ดเย็ดซ้ำ
ไอ้บูมรอบต่อให้รอบหน้ามึงเอาบาซูก้ามาลงแม่งมึงก็แพ้เหี้ยเล่นอย่างนี้
กูว่าเหมือนกันนะถ้าจะชนะได้กูต้องลงนุก
ลงดู
เฮ้ยแม่งเอ้ย
พอแล้ว มาครับท่านผู้ชมนะครับการที่เราจะไปลุยกับเขาได้เนี่ย ผมว่าไอ้ครั้งไอ้ก่อนหน้านี้เราถูกยิงตายไปโดยที่ไอ้บูมเนี่ยมันก็พกของใหม่ไปด้วยนะแต่ก็แพ้นะครับแพ้เป็นท่า มันขึ้นอยู่กับฝีมือคนแล้วแหละเพราะฉะนั้นนะครับเราลองมาเปิดกล่องเล่นกันดูนะฮะกล่องที่ว่านี่คือ Prize Pool นะฮะ Prize Pool ตอนนี้ก็มีรายชื่อคนโชคดีด้วยได้ของ rare ไป เยดโดนะครับของ rare ตอนนี้ จะมีอยู่ว่ามีหน้าไม้นะครับเป็น Daryl The Walking Dead เลยทีเดียว มีปืนด้วยนะครับ Airport Legend Katana อันนี้ สจวตใช้ใช่ไหม Air Hostess ใช้ใช่ไหม มันต้องเป็น Airport ด้วยวะ Airport Locker Legend Locker มีบาดาบูมด้วย โอ้ค่อนข้างคุ้มอยู่นะเนี่ยนะครับ ตอนนี้มี EC เหลืออยู่ 16,000 นะครับเดี๋ยวจะเปิดสัก5กล่องพอ5กล่องก็1,100ไอ้500เอ้ย1,100ก็ถูกแล้วไอ้ห่า โอเคมา เอาเลยดีวะ ขอได้ริวก่อนขอได้ริว ขอได้ริว ได้ริว ได้ริวดิ อ้อ คืออะไรอ่ะ ว้า ไม่ ได้เร็วได้เร็ว อ้อโอ้ ได้ CB เป็นเหมือนกำแพงนะครับ ได้บังเกอร์ประมาณ5อันเอาไว้ตั้งหลอกคนไงเอาไว้ตั้งแล้วก็ยิงในร่องรูนั้นได้ โอเคกล่องที่3ได้เร็วดิวะ ได้เร็ว ได้เร็ว ได้เร็วได้เร็ว โอ้โห Legend Locker very rare ด้วยนะ very rare ด้วยนะ เยี่ยมอยู่นะครับ Airport Katana นี่ครับมันก็ขึ้นโชว์เรามาด้วยนะครับว่า กูนี่แหละนะครับเปิดไพ่พูได้เด้ มา กล่องที่4 จะเอาแดริวอะแดริวแดริวแดริว เอ้ยอยากคุย ไม่เอาเอาแดริวดิ ยังไม่ได้อาวุธเลยเนี่ยได้แต่ล็อกเกอร์ แดริวดิแดริวดิ ปืนคุย กูขออาวุธสักชิ้นหนึ่งสักชิ้นหนึ่ง สักชิ้นหนึ่งเลยด่วนเลยนะครับขอเปิดมาอีกอันหนึ่ง อึดอึด อีหี อีกอันหนึ่งอะ ไม่ไหวแล้วนะ จงมาอาวุธอาวุธพ่อมึงตาย เอาดิวะ โอ้โหยามึงออกมาเปิมเลยเปิมพ่อมึงเหรอเปิดอีก2กล่องเอากูเปิดแม่ง10กล่องเลยอะ ฟรี1กล่องโอเคมาดิ กูได้เธอเปิด อาวุธอาวุธอาวุธ กูได้ปืนเลยอีกหาล่ะ ไปกล่องหนึ่งก็จะได้ฟรี1กล่องก็เปิดกล่องหนึ่งแม่งเลยสัตว์ เอ็ดโด ขอแดริวแดริวมาดิวะ อึ๊บดาว ได้แดริวสมใจแล้วสัตว์เอ้ย บรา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  โอ้ คุณมี1สิทธิ์ เปิดฟรีอ่ะเปิด กล่องฟรีกล่องฟรี กล่องฟรีดูซิว่าจะได้อะไร ฟรีมา ได้ปืนอีกอันหนึ่งนะครับผมตอนนี้ที่เรายังไม่ได้เลยคือ Airport Katana นะครับตอนนี้เราได้นี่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 ได้หมดเลยยกเว้นบาดาบูมคานะฮะบาดาบูมซื้อได้ Airport Katana ก็ยังไม่ได้มีนะครับ โอเคเปิดแค่นี้ก่อนนะกันนะครับไปเปิดไปทั้งหมดกี่กล่องนะ10กล่องฟรี1นะครับผมนะฮะ11กล่องได้มาเกือบหมดแล้วเหลือ Airport อย่างเดียว โอเคสำหรับใครที่สนใจก็ไปเปิดได้นะครับที่หน้าเว็บ Infestation Online Thailand Infestation Thailand นะครับผมบ๊ายบาย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับลุ้นนะครับของที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นอยู่นะครับก็มีปืนป้าเชงนะครับแล้วก็หมวกกันน็อกกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็บลาบลานะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับการลุ้นเนี่ยเราจะทำให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมกว่าคลิปที่แล้วนะครับความง่ายนั้นก็คือ เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เซิร์ฟ farm แล้วก็รหัสผ่านนะครับใครตาดีใครเห็นใครเข้ามาช่วงที่ผมโพสต์พอดี ก็เข้ามาเอาของได้เลย แค่นั้นพอครับจบ โอเคแล้วเจอกัน ปิ๊ว